ห้า สี่ สาม สอง ลงครับ สองครับเอางานครับ
อาศิรวาท ราชัน มิ่งขวัญราช วโรกาส แปดสิบสี่ พระชันษา อัจฉริยะมหากษัตริย์ นักพัฒนา ปวงประชาต่างเป็นสุข ไร้ทุกภัย ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจที่พอเพียง ช่วยหล่อเลี้ยงวิถีชนให้สดใส หลักสามห่วง สองเงื่อน ขจรไกล จรดเหนือใต้ ทั่วสากลได้ยนยิน ต่างพร้อมใจสรรเสริญสดุดี องค์ภูมิ ภูมิพลทุกท้องถิ่น ราชจงรักภักดีทั้งปัตตภิน น้อมชีวินถวายพระพรทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุธิดาบุญประดิษฐ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์
ลงครับ นิ่งครับ